สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมของขวัญของขวัญ channel นะครับ ในคลิปที่แล้วผมได้บอกไว้ว่าผมจะมาสอนใช้ Green Screen นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำกันครับว่าผมเนี่ยใช้แอปอะไรในการทำ Green Screen ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ทำ Green Screen แบบนี้ขึ้นมา เป็นการเอาฉากสีเขียวออกแบบนี้นะครับ เราจะมาดูว่าผมใช้แอปอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าคลิปเลยไป ก็แอปพลิเคชันที่ผมใช้นะครับเป็น Power Director นะครับ อย่างที่เคยเห็นนะครับว่าผมใช้แอป Power Director ในการตัดคลิปวิดีโออยู่แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเข้าขั้นตอนการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะสอนแบบไม่มีวิดีโอเป็น background อยู่ข้างหลังนะ ก็จะมาสอนการเอาสีออกเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรากดมาตรงนี้ก่อนนะครับ มาตรงนี้ก่อน อ่า มาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปตรงวิดีโอนะครับ เราก็จะต้องมาเลือกโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลด Green Screen เก็บไว้นะครับ แต่เราก็ต้องมาเลือกตรงนี้อีกว่า เราจะเอาอันไหนไปทำนะครับ ซึ่งผมก็เลือกเป็น sub subscribe นะครับ ปุ่ม subscribe โอเค เรากดบวกออกไปนะครับ มันจะอยู่ใน layer ที่สองนะครับ ในอันนี้ อ่า เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไง อ่ะ อันนี้คือตอนที่เรายังไม่ได้กด chroma key นะครับ เราก็จะต้องมากด chroma key โอเค กดหยุดวิดีโอ มาตรงนี้จิ้มมันนิดหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เปิดแผงควบคุมขึ้นมา เริ่มมาเกือบสุดนะครับ มาไม่ใช่อันนี้ เริ่มอีกนะครับ อ่า นี่นะครับ เราก็ต้องกดที่ตรงนี้หนึ่งทีแล้วกดที่สีเขียวนะครับ อ่า กดเข้าไป ขั้นตอนต่อไปนี่นะครับ ก็ต้องขยายออกมา แล้วก็หาตำแหน่งที่เราจะวางปุ่ม subscribe ไว้นะครับ ผมก็จะเอาแบบที่แนวนิยมเลย เอาไว้ข้างล่าง ดูนะครับ ดู อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากทำแบบง่ายๆแบบผมนี่นะครับ ก็ใช้แอป Power Director ได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครมีเทคนิคดีๆมาคอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้ได้นะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ